บ่าวที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะผมเนาะมาเจอกับผมมีแล้วกับการวางแนวทางฮานอยประจำวันที่ สิบสี่นะครับสิงหาคมหกหกนะพี่มาชิกซึ่งตรงกับวันจันทร์นะครับเนาะก่อนอื่นบ่าวที่สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับประจำนะขอสวัสดีนะครับพี่พี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่มาชิกนะครับเนาะนะครับโอ้โหเมื่อวานเหนื่อยเลยเพลียเลยกับแนวทางฮานอยผมนะพี่มาชิกนะครับเนาะนะครับ โอ้โหนะครับ เจาะไม่มาเลยเมื่อวานอ่ะนะครับมาดูคำเตือนกันก่อนนะพี่มาชิกนะครับเนาะนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอหรือสูตรคำนวณตัวเลขนะพี่มาชิกประกอบกับพิจารณาเนาะนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะพี่มาชิกไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะพี่มาชิกเป็นเพียงแนวทางประกอบกับอาฮานอยวันนี้นะพี่มาชิกนะครับผมเนาะซึ่งวันนี้ก็มีแนวทางอ่าเลขธูปด้วยนะพี่มาชิกนะครับเนาะนะครับมีแนวทางเลขธูปด้วยเนาะนะครับนะครับและอีกไม่กี่วันก็จะรัฐบาลไทยและพรุ่งนี้ผมก็จะส่งเม็ดเดียวรัฐบาลไทยนะพี่มาชิกเมื่อวานนี้นะครับขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะพี่มาชิกที่ผมไปไลฟ์ สดเนาะนะครับทางเรียวแล้วก็ทางพี่บ่าวนะพี่มาชิกแต่ว่าบางทีผมไม่ได้ไลฟ์เมื่อวานนะครับเนาะนะครับ ไปดูพิธีเบิกเนตรนะครับเทพ ครูนะครับเนาะ อะไรครูกายแก้วนะพี่มาชิกนะครับเนาะนะครับ อาสูรและเทพนะครับครูกายแก้วเมื่อวานนะพี่มาชิกซึ่งท่านก็เป็นเทพแห่งโชคลาภนะพี่มาชิกไม่แน่นะครับเนาะแต่มีรัฐบาลไทยเด็ดๆให้นะพี่มาชิกนะครับเนาะถ้าใครชื่นชอบก็ ทักไปในบ้านได้เลยไปรอในบ้านได้เลยนะพี่มาชิกนะครับเนาะนะครับถ้าใครชื่นชอบนะ แนวทางมงคลด้วยนะพี่มาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะ มา ดูเมื่อวานเลยนะพี่มาชิกไปไปเร็วนิดหนึ่งนะพี่มาชิกวันนี้ไปเร็วนิดหนึ่งเด้อนะครับ อ่ะ ตื่นสายวันนี้ อ่าเมื่อวานนะพี่มาชิกโอ้โหนะครับ แนวทางผมนี่เรียบร้อยเลยเมื่อวานนะครับเนาะนะครับ นะครับให้หนึ่งกับเก้านะพี่มาชิกนอยกิจก็ไม่มานะครับนอยพิเศษมาไหมนอยพิเศษก็ไม่มานะครับหนึ่งกับเก้านะเมื่อวานผมให้นะนะครับในสูตรโอ้โห สูตรไม่เดินเลยเมื่อวานนะครับเนาะนะครับ นะครับหนึ่งกับเก้านะเก้าไม่ลงหนึ่งก็ไม่ลงนะครับเนาะมานี่ วี ไอ พี นะมาเด่นนะ วี ไอ พี เลยนะครับเนาะเหนื่อยเลยนะพี่มาชิกนะครับถ้าใครตามถึง วี ไอ พี นี่เนี่ยเหนื่อยเลยนะ ศูนย์ หนึ่งนะครับเนาะมาในแปด หนึ่งนะพี่มาชิกนะครับเนาะให้หนึ่ง สามนะครับ นะครับโอ้โหเหนื่อยเลยเก้าไม่ลงเมื่อวานนะครับเนาะอ่ะก็ทำเต็มที่แล้วสลับเมื่อวานนะพี่มาชิกก็ขอ อ่า อภัยพี่สมาชิกไปด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับอ่ะ วันนี้ก็ตามกันต่อนะพี่มาชิกนะครับเหนื่อยก็พักรักก็ไปต่อเด้อนะครับซึ่งวันนี้มีแนวทาง ลาวพัฒนาด้วยนะพี่มาชิกแล้วก็แนวทางสายด่วนลาวพัฒนาด้วยนะครับสิบเก้านาฬิกาหน้าไลฟ์เหมือนเดิมเด้อนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางสายด่วนนะนะครับ เต็มที่เหมือนเดิมนะพี่มาชิกสำหรับแนวทางผมนะนะครับอ่ะขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยนะ ฮานอย วันนี้ อ่ะฮานอยวันนี้วันที่ สิบสี่เนาะ ทับ อ่าทับแปดนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ ทับหกหกนะครับ เขียนไปเขียนมาก็จะ คัดจมูกนะครับเนาะ ช้ามาก็จะเป็นภูมิแพ้นะพี่สมาชิกนะแต่ก็ทานยาประจำนะ แต่ยังไม่หายนะอากาศเปลี่ยนแปลง บางทีบันทึกเสียงไปนี่กำลังจะจามก็ต้องหยุดบันทึกไปก่อนนะครับเนาะก็ขอจามก่อนนะครับอ่ะมาดูตัวเด่นนะพี่สมาชิกวันนี้มีแนวทางธูปไอ้ไข่ให้ด้วยเด้อนะครับเนาะ ขอบารมีไอ้ไข่เหมือนเดิมนะวันนี้นะนะครับเด่นนะ สี่กับเก้านะพี่มาชิกหาวันนี้จัดเก้าให้อีกดูที่เก้าจะลงไหมเมื่อวานไม่ลงนะพี่มาชิกอันนี้เดินตามสูตรนะพี่มาชิกอันนี้คือเดินตามสูตรนะสี่กับเก้าวันนี้วันจันทร์ให้เฝ้าระวังเบิ้ลไว้หน่อยเด้อพี่สมาชิกวันนี้วันจันทร์เฝ้าระวังเบิ้ลไว้หน่อยนะนะครับ อ่าแล้วก็สองตัวเด่นสองตัวเนาะ สองตัว เด่นนะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะพี่สมาชิกนะเนาะอ่า สี่เก้าเด้อนะครับ สี่ศูนย์นะ อ่าสี่หนึ่งนะ นะครับอ่าเก้าสองนะพี่สมาชิกนะครับ อ่าเก้าสามเนาะแล้วก็ เก้าห้านะสำหรับผู้โชคดีอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะอันนี้การเบิ้ลไว้หน่อยนะนะครับวันนี้วันจันทร์ให้เฝ้าระวังเบิ้ลหน่อยนะพี่สมาชิก สี่สี่กับ เก้าเก้านี่แหละนะครับ วันจันทร์ให้เฝ้าระวังเบิ้ลไว้หน่อยนะครับต้องมาลุ้นว่าเบิ้ลจะลงหรือเปล่านะครับเนาะนะครับส่วนมากก็จะมาเบิ้ลอยู่นะวันจันทร์เมื่อวานไม่มานะครับวันนี้ต้องเฝ้าระวัง เป็นพิเศษสำหรับแนวทางเบิ้ลนะนะครับอ่ะมาดูตัวนี้นะพี่มาชิกนะครับผมเน้นตัวนี้เด้อนะครับ ศูนย์สี่สี่ศูนย์กับเก้าห้าห้าเก้านะพี่มาชิกนะครับ อ่าสลับใครที่ชอบเบิ้ลก็เฝ้าระวังไว้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเด้อพี่มาชิกสลับแนวทางเบิ้ลเนาะนะครับ อันนี้คือเฝ้าระวังนะนะครับเฝ้าระวังหกเนาะให้เฝ้าระวังหกชุดเดียวพอนะครับเนาะ นะครับแล้วอ่ะมาตามกันด้วยสามตัวเด่นเด่นสามตัวนะพี่มาชิกนะครับเนาะ สามตัว เด่น สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะพี่มาชิกนะครับ อ่าศูนย์สี่หนึ่งนะแล้วก็ สองเก้าสามนะแล้วก็ สามเก้าห้านะพี่มาชิกนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะ ชอบก็แคปไว้จดไว้นะนะครับ ชอบก็แคปไว้จดไว้เด้อพี่พี่สมาชิกนะครับ อ่าถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะนะครับอันนี้เป็นสูตรเป็นทางแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวมีแนวทางธูปให้ด้วยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่า ขอบารมีไอ้ไข่เหมือนเดิมนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับวันนี้ก็ขอบารมีไอ้ไข่เหมือนเดิมนะครับเนาะขอให้โชคดีกับแนวทางทุกๆแนวทางสำหรับวันนี้เนาะนี่แนวทางธูปไอ้ไข่มาแล้วนะ ขอบารมีท่านทุกจันทร์พุธศุกร์นะอ่ะมาดูในทางธูปเลยนะพี่สมาชิกนะครับ ธูปวันนี้เจ็ดแปดเก้าได้พี่สมาชิกนะครับแต่ว่าแปดบอร์ดนะนับแปดบอร์ดไปข้างหนึ่งนะครับเนาะ อ่านี่เลยนะผมจับทูบเลยนะนะครับอ่า เจ็ดแปดนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่า เจ็ดเก้านะนะครับอ่า แปดเก้านะครับอ่า เจ็ดศูนย์นะแล้วก็ เก้าศูนย์นะพี่สมาชิกเพราะว่าแปดเขาบอดไปข้างหนึ่งนะครับเนาะก็เลยตีเป็นศูนย์เลยนะนะครับอ่าสามตัวก็เจ็ด แปดเก้านะแล้วก็อ่า เจ็ดศูนย์เก้านะนี่สำหรับแนวทางธูปมงคลนี้ไข่นะพี่สมาชิกชื่นชอบก็เก็บไว้จดไว้เนาะจะอ่าไปรับพัฒนาหรือจะไปหาหน่อยไปดูแล้วกันนะพี่สมาชิกนี่เลยนะครับ อ่ะก็ขอให้ โชคดีเฮงๆรวยๆกันสำหรับแนวทางธูปมงคลนะนะครับอ่ะขอย้อนอีกรอบหนึ่งนะพี่สมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้เนาะสี่กับเก้าด้วยพี่สมาชิกวันจันทร์กันเบิ้ลไว้หน่อยระวังเบิ้ลไว้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับอ่าสองตัวเด่นก็มีสี่เก้าสี่หกอ่าสี่หนึ่งไอสี่ศูนย์สี่สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งนะพี่สมาชิกแล้วก็สี่สองเก้าสามเก้าห้านะระวังเก้ากับหกด้วยนะพี่สมาชิกระวังหกกับเก้าด้วยเด้อนะครับถ้ามีกำลังระวังด้วยนะครับอ่าเน้นให้สี่ศูนย์กับเก้าห้าเนาะนะครับระวังหกกับเก้าด้วยแล้วก็สองตัวเด่นไอ้สามตัวเด่นศูนย์สี่หนึ่งแล้วสองเก้าสามแล้วก็สามเก้าห้านะพี่สมาชิกนะครับเนาะครับสามในรอยทูบก็อ่า เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดเก้าเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์นะพี่สมาชิกเจ็ดแปดเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์เก้าเด้อนะครับเนาะ อ่ะขออภัยครับชอบก็แค่ไว้จิตไว้สำหรับแนวทางวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังนะพี่สมาชิกสลับใครจะเข้าไปในบ้านก็ทักอ่า ไอ ดี เอ ที เจ็ดแปดเก้า ได้เลยนะครับหรือจะมารอชมหน้าไลฟ์นะครับพี่พี่สมาชิกเดี๋ยวมีเรื่องอะไรเล่าเยอะแยะนะครับเนาะเมื่อวานผมไปอ่าไลฟ์สดนะครับเนาะที่งานอ่า ไหว้เบิกเนตรครูกายแก้วนะพี่สมาชิกอ่าอสุรเทพเนาะอ่าแห่งความโชคลาภนะนะครับถ้าใคร อ่าชื่นชอบอ่าอาจจะมีไม่แน่นะครับอาจจะมีเด็ดๆให้พี่สมาชิกนะครับไปรอในบ้านได้เลยเด้อนะพี่สมาชิกสำหรับใครชื่นชอบ แนวทางมงคลนะครับผมเนาะเอาไปเจอผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามนะครับเฮงๆรวยๆปังๆเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันหน้าไลฟ์ สิบเก้านาฬิกาเหมือนเดิมนะครับผมสวัสดีนะครับโชคดีทุกคนครับผม
Let it rain. Mm, let me talk to you. Come on. Shawty got the